จริงๆเพิ่งสังเกตว่าพื้นเป็นสีส้ม คนแถวนี้งงกรี๊ดทำไม สีส้มเป็นสีประจำตัวของ ส่วนสีเขียวเป็นสีประจำตัวของ คนแถวนี้งงอีกแล้ว มีใครเคยดูพรุ่งนี้ก็รักเธอไหมครับ คือในเรื่องนะครับ ไม่ใช่ในเรื่องคือตัวจริงฟลุ๊กเดอะสตาร์เนี่ยเขาชอบสีส้มมาก ส่วนผมก็ชอบสีเขียวมาก เพราะฉะนั้นมันดู match กันมากนะครับ ควรจะได้ออกงานคู่กันอีก อ๋อ พอละ พอใจยังครับ โอเคครับ จริงๆตอนแรกที่เขาติดต่อมางานนี้ก็นึกว่าจะได้เจอฟลุกนะครับแต่ว่า วันนี้ฟลุกไปไหนครับ ไปอุบลเฮ้ย เดี๋ยวผมก็ไปอุบล นี่มันดวง พอเถอะครับ แต่ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันไกลนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของ IEC 3G นะครับผมสามารถคุยโทรศัพท์แบบเห็นหน้าฟลุกที่ไหนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่ไกลกันก็เหมือนอยู่ใกล้กันนะครับ กลับจากเวียดนาม โอเคครับ ก็สำหรับกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับทั้งคนที่มาให้กำลังใจผมนะครับมาให้กำลังใจสิงโตแล้วก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็อย่างที่บอกครับ IEC 3G Change Your Life นะครับก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะครับยังไงก็สามารถรับซิม IEC 3G ได้ฟรีนะครับแล้วอย่างที่บอกครับสามารถเมื่อรับซิมได้แล้วนะครับก็เอาไปลงทะเบียนนะครับที่ www.iec3g.com นะครับเพื่อที่จะร่วมเล่นเกมและเพื่อที่จะได้ลุ้นบัตรคอนเสิร์ตนะครับอย่างที่บอกบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยครับไม่มีขายนะครับคอนเสิร์ต Show King M Bangkok by Anamas ซึ่งจะมีศิลปินเกาหลีทั้งหมด 18 วงมาเล่นกันในวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจก็มาขอรับซิมฟรีได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็หมดหน้าที่แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากครับขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการจับจ่ายใช้สอยที่พารากอนได้ต่อนะครับก็กลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยระวัง เสื้ออีกสีหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอบคุณมากครับคนไทยรักกันครับขอบคุณครับ